นี่ อ้าวแม็กบอกว่าคันนี้มีลุ้นนะนี่ อ่ะอุ้ยอุ้ยท่าจะใหญ่ด้วยครับ ไหนอ่ะโอ้ใหญ่ใหญ่ปะ ใหญ่อะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชและก็พรานมิตรเสื้อเหลืองนะแม็กเสื้อฟ้า ก็วันนี้เรามาทำอะไรกันครับนายพราน ปักเบ็ดปลาช่อนเนาะ มีเบ็ดมาราวๆยี่สิบห้าคันใช่ไหม ก็วันนี้เนี่ยเมื่อแต่ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยมีฝนลงมาเยอะพอสมควรเนาะ ปลาอาจจะได้น้ำใหม่ก็อาจจะพอกัดเบ็ดบ้างนะครับก็เลยมาลองดูสักคลิปนึง ก็เดี๋ยวได้เรื่องไม่ได้เรื่องอ่ะก็ตามไปลุ้นกันแล้วกันครับผมเหยื่อก็วันนี้ใช้พวกลูกปลากระดีนะครับเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อวิ่ง เริ่มลงเบ็ดกันแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นร่องสวนปาล์มครับ ก็ร่องนี้เนี่ยสวนนี้เนี่ยเป็นของ อ่าชีเน่นะครับ ชีเน่เพื่อนช่างณเดชเนาะที่ทำ YouTube ด้วยกันครับแต่ว่า ของช่องชีเน่เขาค่อนข้างจะคนติดตามเยอะแล้วนะ รวมทุกๆแพลตฟอร์มก็น่าจะเป็นล้านแล้วครับ <laughs> ของเรายังช่องเล็กๆอยู่ ชีเน่ Channel นะถ้าใครรู้จักครับเดี๋ยวขึ้น ชื่อช่องให้เขาให้เครดิตเขานิดนึง ปลึ้งอ่านี่นะครับ ชีเน่ Channel นะ <laughs> วันนี้มาลุยสวนชีเน่ครับมาลักปลา <laughs> แต่ก็บอกชีเน่ไปแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยจะขอเข้ามาปักเบ็ดที่สวน ชีเน่บอกมาเลยมาเลย <laughs> อ่า ฝนตกทั้งทีครับต้องจัดกันหน่อย คราวก่อนเราเคยมากันรอบนึงแล้วเนาะ ปลาบูตัวใหญ่ๆมากนะล่องสวนนี่นะ นี่ อ้าว เป็นร่องน้ำของสวนปาล์มเล็กๆเนี่ยครับ น้ำสวยดีจริงๆครับ ก็ เดี๋ยวผมตัดคลิปการปักไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่ำๆเนี่ยจะมาเดินเลาะกูเนาะ แล้วก็กูเช้าอีกหนึ่งรอบครับ ตอนนี้ขอตัดคลิปไว้เท่านี้เพื่อที่จะไปช่วยกันปักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่ำนี้มาเจอกัน มาครับผม ประมาณสองทุ่มแล้วตอนนี้ได้เวลา มาเดินเลาะกูเบ็ดกันนะครับ โดนไม่โดนได้ไม่ได้ตามไปลุ้นไปชมด้วยกันนะครับ ในพานเดินนำหน้าไปแล้ว อ่ะก็ ดูเบ็ดครบแล้วนะครับเปลี่ยนเหยื่อหมดทุกคันละคันไหนที่ตายหรือว่าโดนปลากัดไป ไม่ได้เลยครับคืนนี้ ค่ำนี้ฟาวนะนายพาน
อืมฟาวเลย
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็กลับบ้านแบบมือเปล่าก่อน <laughs> ก็มานะครับตอนเช้าๆสวัสดีกันอีกรอบนึงนะ <laughs> มากู้เบ็ดครับจากเมื่อคืนไม่โดนเลย มาเช้านี้ครับแม็กบอกว่าคันนี้มีลุ้นนะนี่
การไม่ดีครับ
<laughs> ดึงคัน มุด ไปหาน้ำครับอยู่ไหมอ่ะอ่ะ อ่ะอุ้ยอุ้ยท่าจะใหญ่ด้วยครับ ท่าจะใหญ่ท่าจะใหญ่ ไหนอ่ะโอ้ใหญ่จริงโอ้ปลาช่อนครับ โอ้ โอ้ดูแม็กกำไม่รอบนู่นเนาะ แม่ โดนแล้วครับตัวแรก ดึงคันมุดน้ำเลยอ่ะนี่โอ้ อย่างนี้ครับได้เรื่อง ช่อนใหญ่ <laughs> อ่ะตัวแรกมาครับผม เมื่อคืนไม่โดนเลยนะนายพาน
อืม
<laughs> เมื่อคืนมีกัดคันล้มไปคันหนึ่งครับแต่ว่า ไม่ได้ตัว มาเช้านะครับนับหนึ่งละ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันอีกครับ ล่องสวนชีเน่ทำงานแล้วครับผม <laughs> เอาจะบวกเพิ่มหรือเปล่า ไปครับไปลุ้นกัน อุ้ยคันนี้โดนแล้วนายพัน
ยังอยู่ยังอยู่
ใหญ่ไหมน่ะอยู่ในน้ำเลยเนี่ย จับตัวก่อนเลยนะ <laughs> ใหญ่ปะ เฮ้ย
โอ้ใหญ่อยู่
ใหญ่อะแล้วทำไงขึ้นบกเนี่ย
ขึ้นท้องปุ๊บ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 
<laughs> ไหนอะ
โอ้จะทำไงขึ้นเนี่ย
โอ้
อยู่แต่ในน้ำเลยเนี่ย
โอ้ดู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  ลากมาลากมา ไปหาบกก่อน
ลากไปก่อนลากไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดจับตัวเลยไหมร้อยเหงือกมาเลย แม่ดิ้นจนจะหมดแรงแล้วไหมนะ โอ้
ถุงมาถุงมาเลยถุงมา
อ่ะอ่ะถุงไปใส่ไหม กำละ
ก่อนจะมันจะดิ้นหลุดมือ
<laughs>
ไปเดียวกันเลย
โอ้อะแม็กฉากข้างเลย
ใหญ่กว่า
โอ้สองตัวงามๆครับเช้านี้
กดจากด้วยนะ
เบ็ดเลดเงี้ยงยาวเงี้ยงเงี้ยงลึกเงี้ยง เงี้ยงมันกว้างนะฮะยังไงอะบอกไม่ถูก ชุดนี้เราเปลี่ยนตาเบ็ดเป็นเบ็ดสแตนเลสครับ อ่า
ผิดข้างเรียบร้อย
<laughs> โอ้สองตัวที่สวยครับ นี่เอาแม็กชูหน่อย เอา ก็ เก็บกันครบแล้วนะนายพราน แม่ อ่าไหนยกถุงปลาสรุปดูอีกทีนะ นี่ ได้กันเท่านี้นะ ใจว่าเมื่อวานฝนลงอ่ะน่าจะเก่งกว่านี้นะแต่ว่า ก็เอาแล้วครับสองตัวนี่ก็โลฝาเนาะ
โลโลฟ้าเลยนะ
เกือบสองโลไปนู่นเนาะ
สองโล ดูตัวนี้ใหญ่เลยเนี่ย
ก็ <laughs> นี่ครับ การปักเบ็ดคลิปนี้นะ <laughs> สองตัวงามๆครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเอาปลาเนี่ยไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ เท่านี้ก็มือใหญ่ๆแล้วนี่ ปลาช่อนสวนชีเน่นะ <laughs> อ่ะไปครับ มาพบกับคุณยายเฉยสุดสวยนะ วันนี้ยายจะทำเมนูอะไรครับ
ทำห่อหมกจ้า
ห่อหมกปลาช่อนนะยาย
จ้า
ห่อหมกปลาช่อนปลาช่อนจากที่เราไปปักเบ็ดได้กันมาสองตัวใหญ่ๆนะยายเนาะ
จ้า
ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับดูวิธีการทำห่อหมกยายกันเต็มๆเลยวันนี้ เดี๋ยวอธิบายขั้นตอนก่อนหน้านิดนะครับปลาช่อนเนี่ยยายเอามาทำแล้วก็แล่ใช่ไหม
จ้า
ได้แต่เนื้อล้วนๆอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ไปสองฟองเนาะ
จ้า
จากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่น้ำกะทิจ้า
หัวหรือหางครับ
หัวจ้า
อ่ะใส่หัวกะทิครับ นี่ ได้แบบนี้แล้วก็เคี่ยวเนาะ
จ้ากวน
เคี่ยวหรือกวนเนาะ
กวนจ้า
อ่ากวน เคี่ยวก็ต้องเอาไปตั้งไฟใช่ไหมยายเขาเรียกกวนเนาะ
จ้า จ้า
ที่คุณยายกวนน่ะเป็นเนื้อปลาช่อนนะครับส่วนหัวเนี่ยเราจะแยกไว้แล้วเดี๋ยวใส่ตอนหลังเนาะ หัวใจหลักของการทำห่อหมกเนี่ย คือการกวนนะยาย
จ้า
เหมือนการทำทอดมันเนาะหัวใจหลักก็คือการตำเนื้อปลานะ อ่า กวนหนักๆถึงๆครับจะอร่อย จากนั้นใส่
น้ำพริกจ้า
น้ำพริกแกงเราจะใช้น้ำพริกแกงกะทินะยาย
จ้า
ใส่พริกแกงเยอะๆครับ เผ็ดๆอร่อยเนาะ
จ้า
อ่ะ จากนั้นทำไงต่อครับ
กวนจ้า
กวนอีกเหมือนเดิม ก็ การกวนเนี่ย คุณยายก็กวนออกคลิปนิดหน่อยๆเนาะเดี๋ยวเรามีมือกวนประจำครับที่ช่วยยายเพราะว่า มันต้องกวนกันหนักจริงๆฮะ ยายคนเดียวคงไม่ไหว ระหว่างกวน แกงน้ำพริกแกงกับปลาช่อนเนี่ยเรา มาดูผักที่เราจะห่อหมกวันนี้นะยายใช้ ใบยอกับ นี่ใครเคยกินครับ ยอดยางพารานะนี่ยอดยางกินได้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ มาแล้วครับมือกวน ถึกและบึกมึนแน่นอนเอ้ยเขาเรียกอะไรถึกและบึกบึนแน่นอนคนนี้ครับ กล้ามเป็นมัดๆนะ ถ้ากวนไม่ถึงเนี่ยเวลาเรานึ่งห่อหมกออกมาเนี่ย มันจะเป็นน้ำนะยายมันจะเละไม่น่ากินเนาะ แต่ถ้าเรากวนถึงๆเนี่ยเวลานึ่งออกมามันจะเป็นเนื้อแน่นสวยไม่มีคลายน้ำเลยครับ ขั้นตอนต่อไปยายก็จะปรุงรสใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะใส่อะไรครับ
ราชาชูรสจ้ะ
อ่ะสปอนเซอร์ใจดีของเราราชาชูรสนะครับ ตามด้วย
รสราชาจ้ะ
อ่าของคู่กันเนาะ ของดีคู่ครัวยายเฉยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากราชาชูรส แล้วก็
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลน้ำตาลนี่ไม่มียี่ห้อเนาะยายเขาไม่จ่ายเงินเราใช่ไหม
จ้ะ
<laughs> แล้วน้ำปลา น้ำปลาก็มียี่ห้อเนาะแต่เราไม่บอกใช่ไหม <laughs> แหมรู้จักกรรมด้วยนะ มาเอาไว้ไกลๆเลยใช่ไหม <laughs> ดูครับสีสวยแล้วนะนี่ กวนอย่างเดียวครับหนักๆเยอะๆพอมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยยายจะเติม หางกะทินะยาย
จ้ะ
อ่า มันต้องเติมกะทิเรื่อยๆครับแล้วก็กวนเรื่อยๆ อ่า กวนเลยยายบอกกวนเลย <laughs> ห่อหมกตราดกับหมกทางบ้านเปียวเนี่ยคนละอย่างนะ
ใช่ค่ะ
หมกเปียวก็คือตำเครื่องพริกกระเทียมข่านะหมกปลาซิวหมกอะไรแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เป็นหมกแบบทางตราดครับ ทางตราดภาคกลางภาคใต้เนาะจะหมกแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
หมกพริกแกงแดงครับ เอาไว้ทำเป็นแล้วก็กลับไปทำให้ แม่กินอยู่บ้านนะ <laughs> นี่สาวหนองคายเขาจะกลับหนองคายนะครับ ก็ฝากคนหนองคายทั้งจังหวัดเนาะรอต้อนรับด้วยนะ <laughs> แม่บอกว่าจะพาไปหาปลาที่ไหนแม่น้ำโขงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอ รอติดตามสาวหนองคายเขาเรียกอะไร เอ่อ สาวหนองคายกับกับลำโขงนะเปียวเนาะนี่เป็นซีรีส์ไปเลยครับ ผมก็จะรอดูเหมือนกันว่าเขาจะไปล่าอะไรที่แม่น้ำโขงบ้าง ก็จะไปได้เห็นอีกวิธีการหนึ่งของอ่าพื้นบ้านทางบ้านเปียวนะ
ใช่
อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอสังคม
อำเภอสังคมติดแม่น้ำโขงไหม
ติด
ติดเนาะ ก็เดี๋ยวเขามีวิถีอะไรก็ใครอยู่ช่องสาวหนองคายก็รอติดตามแล้วกันนะครับ เปียวจะพาไปหาอยู่หากินอะไรทางบ้านเนาะก็จะถนัดหน่อยนะทีนี้นะเออ จากนั้นยายทำไงต่อครับ
ใส่กะทิจ้ะ
เติมกะทิอีกหนึ่งรอบนะ รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับกับการเติมกะทิเพิ่ม ก็จะต้องให้มันมันๆหน่อยนะยาย
จ้ะ
อ่ะคนปิดคลิปเดินวุ่นแล้วครับนี่ <laughs> ส่วนคลิปนี้
สิ่งที่มีของอะไร ไปแล้วครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เออ
บาย
นี่ครับกวนเนี่ยเนื้อต้องเป็นอย่างนี้เลยนี่ นี่ นี่จะต้องไม่ไหลเป็นน้ำนะจะต้องเป็นเหนียวหนืดๆอย่างนี้ครับ ถือว่าใช้ได้แต่เดี๋ยวจะต้องกวนเพิ่มอีกสักหน่อย มาที่ขั้นตอนนี้ก่อนครับยายจะใส่
ใบมะกรูดจ้ะ
อ่ะใบมะกรูดซอยครับผม นี่ใส่เยอะๆหอมๆครับ อ่าจากนั้นก็กวนอีกครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการกวนครับ ก็ตอนนี้ก็กวนน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะยาย
แล้วจ้ะ
ก็เดี๋ยวจะเริ่มห่อนะครับยายเนี่ยจะเริ่มห่อเนื้อไปก่อน แล้วเดี๋ยวห่อเนื้อไปสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะใส่หัวเพิ่มแล้วก็กวนอีกนะครับ ห่อแรกยายใส่ ใบยางพาราใช่ไหม
จ้ะ
<laughs> อ่ะดูการจับจีบห่อหมกนะครับ <laughs> นี่ ใบตองเนี่ยใช้สองชั้นนะยาย
จ้ะ
เพื่อ มันแตกนะครับ ให้มันหนาหน่อย จากนั้นก็กัดไม้นะยาย
จ้ะ
อ่ะแบบนี้เสร็จแล้วครับหนึ่งห่อนี่ อีกสักรอบนะชัดๆครับ เอาผักรองตักน้ำห่อหมกใส่ ปาบนี่ จากนั้นครับ อ่านี่ หันอีกฝั่ง ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บอ่า <laughs> ต้องฝึกครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ <laughs> ระหว่างคุณยายห่อสาวหนองคายก็ก่อไฟรอเนาะ เตรียมน้ำไว้นึ่งนะ <laughs> มาดูวิธีการของคนโบราณหน่อยนะ อ่าอันไหนจะหัวจะเนื้อเนี่ยเขามีจุดสังเกตตรงนี้ครับ ถ้าห่อไหนที่เป็นหัวเนี่ย ยายจะกัดไม้ไว้สองกลัดถ้าห่อไหนที่เป็นเนื้อล้วนเนี่ยกัดเดียวครับ เผื่อลูกๆหลานๆคนไหนชอบกินหัวก็จะได้เลือก สองกลัดไปเลยถ้าใครชอบกินเนื้อก็จะเลือกกลัดเดียวแบบนี้ครับ ได้แบบนี้แล้วก็ขึ้นหนึ่งนะยายนะ
จ้ะ
อ้าว ปิดฝาครับ <laughs> เท่านี้ก็รอให้สุกอย่างเดียวนะยาย
จ้ะ
ก็ฝนตกลงมานะยาย <laughs> ห่อหมกสุกหรือยังครับ
สุกแล้วจ้ะ
อ่ะดูกันหน่อยสิ นี่ครับ ใบตองสุกแล้วนะ <laughs> มาดูเนื้อกันหน่อยนะครับ นี่ โอ้ ฟันขึ้นกลุ่นๆเลยครับ น่ากินมากๆนี่ พอเรากวนดีแล้วเนี่ยมันจะแห้งดูเหนียวหนุบหนับอย่างนี้เลยครับ ห่อนี้นี่น่าจะเป็นใบยอเนาะดำๆอ่ะราดข้าวใช่ไหมเปียว
ค่ะ
ดูครับ อือหือร้อนๆนะ มาลองชิมกันสักหน่อยนะเปียว
ค่ะ
ห่อเปียวที่เลือกมาห่อเนื้อใช่ไหม
ค่ะ
มะเขือชิ้น
ใครชอบหัวก็สองกลัดเนาะ
มะเขือชิ้นนี้วะ
<laughs> อ่า เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
ร้อนไหม
ร้อน
ส่วนชิ้นนี้ขอบลากันแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> อืม กวนดีๆนี่เนื้อมันจะเหนียวหนึบแห้งดีเลยนะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวปิดคลิปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ อ่ะ อ่ะใครจะปิดคลิปวันนี้ อ่ะตาโด
อืม
ถ้าชอบ ถ้าชอบคลิปแบบนี้
เดี๋ยวเราจะแชร์เราให้กันนะครับ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ ส่วนคลิปนี้
อ่ะพูดดิ ส่วนคลิปนี้
จากคลิปนี้ขอบลาก่อน
อ่ามาสวัสดีเร็ว
เอามาสวัสดีครับเร็ว
มา
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับพร้อมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>